ครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาหมกหัวปลีกล้วย หรือดอกกล้วยพี่น้อง ใส่ปลานิล เนื้อปลานิลพี่น้องเนี่ย ผมเอาแต่เนื้อมัน แต่ว่ายังไม่หั่น เดี๋ยวจะหั่นอีกทีนะพี่น้อง แต่ตอนนี้มาทำปลีกล้วยก่อน อันดับแรกก็คือเอาเกลือใส่ไปในน้ำก่อนนะพี่น้อง ช้อนหนึ่ง แล้วก็น้ำส้มสายชู หรือน้ำมะขามเปียก หรือน้ำมะนาวก็ได้พี่น้อง แต่ผมใช้น้ำส้มสะดวกดี เอาหัวปลีไปแช่ ใช้มีดนี้นะพี่น้อง เป็นมีดสแตนเลส ยางกล้วยจะไม่ติด มือเราต้องเปียกตลอดนะพี่น้อง เราเอาเฉพาะไอ้ตรงที่ว่าอ่อนๆ นะพี่น้อง นี่ผมปอกแก่ๆ ออกไปบ้างแล้ว ผ่าครึ่งเลย เนี่ย ผ่าครึ่งครับ แล้วก็เอาตรงไส้ เอาตรงไส้นี่ออกไปเลยพี่น้องนี่ ตรงไส้ออก เราจะไม่เอาไอ้นี่มันนะพี่น้องเนี่ย เราจะเคาะไอ้นี่ออกให้หมดพี่น้อง นี่จะไม่เอาพี่น้อง มันฝาดตัวนี้ เอาออกให้หมดนะพี่น้อง ตัวนี้เราจะไม่เอา ถ้ามันเคาะไม่ออกก็เอามือแคะๆ ออกพี่น้องเนี่ย ก็จะแช่ไว้พี่น้อง นี่ก็ทำเหมือนกัน ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันจะดำนะพี่น้อง มันจะคล้ำเลยเห็นไหม กับข้าวทำง่ายๆพี่น้อง กินมาแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วพี่น้อง หัวปีนี่สำหรับคนแม่ลูกอ่อนนะพี่น้อง คนท้องเพิ่งคลอดลูกเนี่ย เอาไปทานในน้ำนมดีมากเลย เป็นยาสมุนไพร ตามโบราณกล่าวไว้นะพี่น้องนะ ต้องรีบทำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันจะดำก่อน หมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้แป๊บนึง เสร็จเราก็หั่นไว้ก่อนเลยพี่น้อง หั่นตามชอบเลยนะพี่น้อง ก็ลงไปแช่ไว้เหมือนเดิม เราไปแช่ไว้อย่างนี้นะพี่น้อง สักพักหนึ่ง เห็นไหม มันจะขาวจั๊วะเลย กล้วยมันมียางพี่น้อง ไปแช่ไว้ก่อนพี่น้อง พอเดี๋ยวเราจะทำเราค่อยซาวขึ้นมา แต่ตอนนี้หั่นปลาก่อนครับ ส่วนปลาเราก็จะหั่น ชิ้นหนาๆหน่อยพี่น้อง หรือใครจะฟักจะสับไปเลยก็ได้นะพี่น้องสับละเอียด แต่ผมจะทำเป็นชิ้นๆอย่างนี้พี่น้อง ผมหั่นเป็นชิ้นๆไว้ ใช้พวกปลา ดุก ปลา สวายจะดีมากพี่น้อง มันมันดี นี่ผมช่วงนี้ผมมีแต่ปลานิลพี่น้อง ในตู้เย็นก็เลย เอามาทำปลานิลดีกว่า จะเป็นไก่เป็นเนื้อเป็นหมูได้หมดนะพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องใช้ เฉพาะปลานะครับ นี่เป็นปลา2ตัวพี่น้อง เอาเฉพาะเนื้อข้าง มา4ชิ้น มาทำห่อหมกนะพี่น้อง พักไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวเราไป ทำอย่างอื่น ก่อนแป๊บหนึ่ง ครับพี่น้องในส่วนนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะ จะมีตะไคร้ มีหอมแดง แล้วก็มีพริกกินแดงจินดา จะพริกสดหรือพริกแห้งก็ได้นะพี่น้อง แล้วก็กระเทียม มีไข่1ฟองพี่น้อง ใบปักอีตู หรือใบแมงลักพี่น้อง เตรียมไว้เยอะๆ ส่วนนี้ใบตองผมจะเตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้ห่อพี่น้อง ทำการลนไฟไว้เป็นที่เรียบร้อยล้างเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยเอาพี่น้องเดี๋ยวเรามาตำพริก นะพี่น้อง มาโขลกพริกกันเลย เอานี้โขลกไปก่อน ตะไคร้ กับกระเทียมพี่น้องโขลกไปก่อน เพราะนี้มัน จะไม่มีน้ำกระเด็น โขลกไปก่อน ไม่ต้องละเอียดมากพี่น้องเอาแค่หยาบๆมันจะได้อรรถรสตอนเราเคี้ยวโดนพริกโดน กระเทียมโดนตะไคร้อะไรพวกนี้พี่น้องกระเด็นหมดแล้ว ถ้าละเอียดมากมันไม่ได้อรรถรสพี่น้อง สมมติแค่นี้แล้วก็ เอาพริกกับหอมใส่เลยพี่น้องทีนี้ เพราะตัวนี้ต้องระวังหน่อย มันมีน้ำเดี๋ยวกระเด็นเข้าตาพี่น้องนะเห็นไหม ต้องระวังหน่อยระวังหน่อยนี่ ผมก็จะตัดตำประมาณนี้นะพี่น้องตำแบบ หยาบๆหน่อยให้มันได้เคี้ยว เดี๋ยวไปเตรียมปรุงรสชาติเลยพี่น้อง จะได้ห่อนึ่ง มาพี่น้องฝนก็ตก เรามาปรุงเลย เอาปลาใส่ลงไปเลยพี่น้องอันดับแรกปลาใส่กระมังไปเลยเราจะคนใส่กระมังนี้ครับ แล้วก็พริก ที่เราโขลกไว้พี่น้องใส่ลงไปเลย นี่ครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะพี่น้อง ฝนตกแล้วพี่น้อง น้ำปลาใส่ไปสัก2 ช้อนโต๊ะก่อน เกลือช้อนชาพี่น้อง เดี๋ยวจะเค็ม ปรุงรสอีกนิดหน่อยพี่น้อง ได้เลยพี่น้อง ผงชูรส ตามใจชอบเลยพี่น้อง ใส่ คลุกเคล้าเข้าไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาปลาเอา เนี้ย เราจะสาวขึ้นจากน้ำใส่ลงไปเลยนะพี่น้อง ให้มัน ไม่งั้นมันจะดำพี่น้อง ต้องรีบทำเลย โอเคแล้ว กระมังเล็กไปเนี่ยผมว่าทีนี้ คลุกเคล้าเข้าไปเลยทีนี้ ห่อหมก หัวปลีกล้วยกับปลาพี่น้อง เดี๋ยวตีไข่ใส่ ให้ไข่ไปช่วยรัดตัวพี่น้องมันจะน่าทาน นี่ ตีไข่ใส่ไปเลย จะมีกะทิด้วยนะครับกะทิ ผมจะใส่กะทิไปด้วย <coughs> จะใส่กะทิไปหน่อยนึงครับพี่น้องไม่ได้ใส่เยอะเนี่ย อยู่เล็กๆเนี่ย อะไรเนี่ย65 มิลลิกรัม ก็ประมาณ ทัพพีหนึ่งอ่ะพี่น้อง เนี่ย เพื่อให้มีความมัน เห็นไหมพี่น้อง เนี่ยแค่นี้ก็น่าทานแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ใบผักอีตูเลยพี่น้อง โรยไปเลยเนี่ย ใบอีตูสวน เก็บมาเมื่อเช้านี่พี่น้อง เก็บจากสวนปลูกไว้นี่แหละข้างบ้านเนี่ย เด็ดให้มันแตกพี่น้อง เจอฝนมันจะได้แตกๆ จะได้เยอะๆ ได้มีกิน ตลอด ห่อเลยครับพี่น้องทีนี้ ครับ กล้วยนี่ต้องเตรียมไว้ สองขนาดนะพี่น้อง ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่กับขนาดเล็ก เนี่ย อย่างเงี้ยพี่น้อง เสร็จเราก็จะตักปลา ใส่ นะ มีกล้วยใส่ นี่เอาห่อโตๆเลยพี่น้อง ห่อเดียวอิ่มเลยพี่น้อง แล้วก็ห่อเลย ใบกล้วยจะเล็กหน่อยพี่น้อง ใบกล้วยไม่ค่อยสมบูรณ์ ไป ขอข้างบ้านมา นี่พี่น้อง กดตรงนี้ไว้นะครับ เห็นไหม กดนี้ไว้ห่อขึ้นมาปั๊บ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพี่น้อง เนื่องจากใบกล้วยไม่สวย เนี่ย ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยพี่น้อง ปัดไป เนี่ยพี่น้อง ประมาณนี้ แล้วก็ห่อไปเรื่อยๆพี่น้องเนี่ย ห่อไปเรื่อยๆครับ ห่อตามใจที่ต้องการเลยพี่น้อง ห่อเล็กห่อใหญ่ กดตรงนี้ไว้พี่น้อง มาปั๊บเนี่ย ใบตองผมจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ห่อไม่ค่อยสวยเลยพี่น้อง แต่ว่าอร่อย อ่ะ ห่อประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมจะขออนุญาตห่อให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนไปนึ่งกันครับผม เนี่ยพี่น้อง ห่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้มาห่อหมกหกห่อพี่น้อง ห่อหมกปลีกล้วยได้มาหกห่อ ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงามแล้วพี่น้อง แต่เน้นความอร่อย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปนำไปนึ่งด้วยกันเลยพี่น้อง จะได้มาทานร้อนๆ แซ่บๆ ด้วยกัน ไปกันเลยครับ มานึ่งกันเลยพี่น้อง ผมตั้งหม้อซึ้งไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวมาใส่นึ่งกันเลย หกห่อ ถึงไม่สวยไม่งามก็ตามเถิดพี่น้อง ขอให้มันอร่อยอร่อยไว้ก่อน ถึงไม่สวยไม่งามก็ตามเถิด แต่ก็เกิดจากใจใช่มุสา จึงได้มอบตอบแทนด้วยความอร่อยมาพี่น้อง มา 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 เอานึ่งไว้ก่อนนะพี่น้อง สักพักหนึ่ง เอาพี่น้องมาดูหลังจากเรานึ่งไว้ 1 ชั่วโมงแล้ว นี่ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว โอ้ย หอมมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเปิดทานด้วยกันเลยพี่น้อง ไปกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันท่ามกลางสายฝนพี่น้อง วันนี้ฝนตกๆ ทำนี้เลยพี่น้อง หมกปลีกล้วยหรือหมกดอกกล้วยพี่น้อง กล้วยน้ำว้า นี่ร้อนๆ มา มา มาลองดูพี่น้อง มาลองดูด้วยกัน ฝนตกๆ พี่น้อง ดูดิ โอ้ย พี่น้อง หอมมากเลยครับ หอมมากเลย นี่ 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 เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง โอ้ นี่นะ นี่เลยพี่น้อง นี่เลย เก็บส่วนนี้นะพี่น้องนะ หอมเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ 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 รสชาติอร่อยมากครับ นี่เลยพี่น้อง รสชาติอร่อยมากเลยครับ อร่อยมากเลย หอมด้วย นี่พี่น้อง เคลียร์ตรงนี้ก่อน อ่ะพี่น้อง เห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง น่าทานมากเลยครับ มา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 พี่น้อง ทางใกล้ทางไกลทาง สปป.ลาว สวัสดีครับ สบายดีเด้อพี่น้อง ทาง สปป.ลาว ทางยุโรป ทางเวียดนาม ทางเกาหลี และอีกหลายๆประเทศเนาะ มามา ข้าวเหนียว ทำสดๆร้อนๆเพิ่งเสร็จมานี่พี่น้องก็มาทาน เปิดทานด้วยกันเลย มามา ฝนก็ตกๆอีกแล้วพี่น้อง ทั้งวัน กินเนี่ย ถ้าเป็นแม่ลูกอ่อนนะพี่น้อง แม่ลูกอ่อนบ้าน นำบ้านพี่น้อง เขาจะว่ากินปลีกล้วยนี่น้ำนมจวกจวกเลยแหละ คำแรกแหกหมาน หอม แซ่บ หมกใส่ปลานิล ปลานิลเนื้อปลานิลห้อง หมกปลีกล้วย เดี๋ยวมาทำเป็นถ้วยเลยพี่น้อง ทำเป็นถ้วยเลยพี่น้อง น้ำโคตรนัวเลยพี่น้องเอ้ย ไปดูต้นคลิปพี่น้อง มีวิธีทำอยู่ อาจจะดูยาวๆนะพี่น้อง เพราะวิธีการทำมันนานนิดนึง จะทำง่ายๆ ไม่ได้ทำยาก ไม่ได้เครื่องปรุงอะไรมากมายพี่น้อง จะใช้เวลาทำนานนิดนึง ฟ้าร้องเนาะ ฝนตกอยู่ ลองมาทำทานดูพี่น้อง ไม่ได้ลงทุนมากมายเลย ปลาเราก็หามา มีอยู่แล้ว ปลีกล้วยก็เอาหลังบ้าน ตัดจากบ้านเพื่อนบ้านมาพี่น้อง ขอมา ปลา ครับ คนเดียวหมดสามห่อแล้วพี่น้อง ห่อใหญ่ๆ แซ่บ อร่อย น้ำแต่ละมันนัวมากเลยครับ อร่อย หอม กลมกล่อม เคี้ยวโดนเครื่อง โดนตะไคร้ โดนหัวหอม โดนกระเทียม โอ้โห ได้อรรถรสมากเลย โอ้ พี่น้อง แซ่บ สุดยอด หอมด้วย เอ้า สำหรับวันนี้ก็ฝนก็ตกรินๆ ชิมๆ พี่น้อง ท่ามกลางสายฝน ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้รับได้ชมวิธีการห่อหมกปลีกล้วยใส่ปลานิลพี่น้อง แซ่บๆ ด้วยกันวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด เพื่อติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยพบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆ ไปนะพี่น้อง สำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมจากลาก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ